สวัสดีครับ พบกันตอนเช้าๆ มื้อนี้นะครับ กะผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกล่าที่ผมปลูกไว้ น่าสิประมาณ น่าสิครึ่งเดือนหรือจั่งใดนี่ล่ะ ก็ผมจำบ่ได้นะครับ แต่ว่าบ่น่าสิถึงเดือน ก็ตอนนี้ครับ ตอนแรก แปลงนี้ที่ผมเคยมาถ่ายนี่ครับ มันสิเป็นแปลงที่ผมปลูกช่วงฝนขาดช่วงนะครับ มันก็เฮ็ดให้หญ้าตายหลายนี่ครับ หม่องนี้ตายหลาย แต่ก็ตายบ่เบิดครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก โอ้ ตกบักอย่างแฮงเลยครับ แต่ว่าหม่องนี้มันเป็นโนนนะครับ มันเป็นนาเก่านี่แหละ เคยเฮ็ดนาแล้วก็มันเป็นนาโนน แล้วก็ข้าวหม่องนี้มันก็บ่ได้ผลผลิตนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจากนาหญ้า บ่แม่นนาหญ้า เปลี่ยนจากนาข้าวนะครับ ก็เลยลองมาปลูกหญ้าแพงโกล่าเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนี่ครับ ก็ตอนแรกนี่ครับ ก็คิดว่า โอ้ย สิเกิดบ่น้อ เพราะว่าดินหม่องนี้มันก็บ่ค่อยดีปานใด แต่ก็คิดว่าหญ้านี่ก็น่าสิเกิดง่ายกว่าข้าว แล้วก็สิทนกว่าข้าวแหน่ ก็เลยลองเอามาปลูกสองงานนี่แหละครับ สองงานใหญ่ก็รวมๆ ก็ประมาณน่าสิ 2 ไร่กว่าๆ เกือบๆ 3 ไร่อยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกงานหนึ่ง ก่อนสิพาไปเบิ่งอีกงานหนึ่งก็สิให้เบิ่งนี่ครับ งานนี้ครับ ก็สิให้เบิ่งว่าหญ้าเป็นจั่งใดแหน่นะครับ ก็นี่ครับ ให้เบิ่งหม่องที่มันฮ่มนะครับ มันก็เป็นป่าบักม่วง เพิ่นก็ปลูกบักม่วงหิมพานต์นะครับ อยู่ในคันแทนาก็พอได้เก็บนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งก็พอได้เป็นค่าใช้จ่ายของอยู่ในครอบครัวนะครับ ของพ่อเพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่โดนๆ แล้ว นี่ครับ แปลงหญ้า สังเกตเห็นนะครับ ก็คือถ้าหม่องใดมันถืกฮ่ม มันอยู่ในฮ่มนี่ครับ ส่วนมากที่อยู่ในฮ่มมันก็สิยาวครับ ยาว แต่ว่าเพิ่นสิบ่ค่อยเลื้อยปานใดนี่ครับ ก็เพิ่นก็สิยาวขึ้นมา ก็คือเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือข้าว ถ้าข้าวมันอยู่ในฮ่มมันก็สิต้นยาวนะครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยแข็งแรง มันก็สิล้มอิหยังจั่งซี้นะ มันก็สิค่อนข้างที่จะยาว แล้วก็ให้เบิ่งนะครับ นี่หม่องนี้ หม่องที่มันนี่ แนมไปนี่อาจสิบางๆ ตา เพิ่นเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ตอนแรกผมว่าแต่มันสิตาย เพราะว่ามันถืกแดดหลาย แล้วก็แบบ ท่อนพันธุ์ที่ผมเอามาปลูกนี่มันแห้งหลายนะครับ มันแห้งหลายแฮง คิดว่าสิบ่รอด คิดว่าสิแบบบ่ค่อยหนาปานใด แต่ว่า พอมาเบิ่งแล้วนะครับ กลับกลายเป็นผลดีอยู่เด้ครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นสิเลื้อยนี่ครับ เพิ่นสิเลื้อย นี่ครับ ค่อนข้างที่จะต้นมันสิบ่ตั้งตรงขึ้นแบบโดขึ้นเลยนะครับ มันก็สิ ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นมาก็สิเลื้อยไปนำดินก่อนนี่ครับ เพราะว่าแพงโกล่านี่ นอกจากว่ามันสิต้นมันสิทนน้ำแล้วนะครับ มันก็สิเลื้อยไปในดิน บัดนี้ฮากที่มันเลื้อยนะครับ มันก็สิเกิดไปตามข้อนี่ครับ ฮากมันก็สิออกมาตามข้อ แล้วก็สิยึดดิน แล้วก็สิ ป่งยอดขึ้นมาอีกนี่ครับ ข้อดีของแพงโกล่าก็สิประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทนน้ำนี่ ก็ถือว่าใช้ได้ เห็นว่าจั่งซั้นนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆ นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีนี่ครับ เพิ่นก็สิค่อยนี่ครับ เริ่มป่งขึ้นมา ตอนแรกว่ามันสิตายนี่ แล้วก็ป่งขึ้นมานี่สังเกตเบิ่งนะครับ ลำต้นนี่สิใหญ่เด้ สิใหญ่ แล้วก็ใบก็สิค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับอยู่ในฮ่ม อยู่ในฮ่มนี่ใบมันสิน้อยๆ นะครับ น้อยๆ เรียวๆ แล้วก็ ลำต้นก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดนี่ ถ้าผมสังเกตเบิ่งนี่คือ ถ้าเพิ่นขึ้นมาจั่งซี้นี่ครับ นี่ หม่องที่มันห่างๆ นี่ครับ ลำต้นสิใหญ่ ลำต้นสิใหญ่กว่าอยู่ในฮ่มครับ ก็ถือว่า ตัวนี้ผ่านครับ ผ่าน แต่หม่องนี้แปลงนี้ผมบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้ครับ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ มันก็สิมีพวกหญ้าธรรมชาติขึ้นมา เกิดขึ้นมานำแหน่ ก็คือสิบ่เป็นหยังครับ ถ้าสมมุติว่าแพงโกล่านี่ เพิ่นใหญ่ เพิ่นขยายเต็มที่ก็หญ้าซุมนี้ก็คือสิตายล่ะ บ่น่ารอดครับ เพราะว่ามันเป็นพวก ก็คือพวกดาวกระจายแหน่ พวก หญ้าอิหยังดอก บ่ฮู้จักชื่อนี่ครับ เพราะว่าแพงโกล่านี่ ถ้าเพิ่นได้ขึ้นนี่สิหนาแฮงนะครับ หนาแฮง พวกวัชพืชก็สิค่อยๆ ตายไปล่ะ ตอ 3 ตอ 4 ก็ว่าไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้มันได้ยาวกว่านี้ก่อน ผมจั่งสิเอาพวกปุ๋ยมาหว่าน เดี๋ยว นี่นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้ ก็ถึงบ่ถึงกับหนา แต่ว่าก็ ถือว่าดีครับ เพิ่นสิได้เลื้อยนำนะ ผมคิดว่า นี่ครับ ที่แปลงที่ อีกแปลงหนึ่ง ปลูกห่างกันระยะเวลาแปลงบ่หั้นก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาจจะอยู่ราวๆ นี่แหละ ก็แต่ว่าแปลงนี้เพิ่นก็เขียวยาวกว่ากันหลาย เพราะว่า ช่วงที่ปลูกนี่ครับ มันถืกฝนพอดี ถืกฝนแล้วก็ มันก็เลยแบบ เฮ็ดให้ หญ้า มันฟื้นไวก็ว่าได้นะครับ มันบ่ค่อยตายปานใด นี่ครับ ให้เบิ่งไกลๆ ครับ เพิ่นเลื้อยหลายเลยเด้อครับนี่ ถ้าปลูกใน ดินแห้งๆก็ถือบ่แม่นแห้งครับ ดินที่มันน้ำบ่ขังนะครับ ผมคิดว่ามันดีตรงที่ว่ามันเลื้อยครับ หญ้ามันสิเลื้อยได้ดีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ตามที่ มีท่านหนึ่งเนาะเพิ่นคอมเมนต์ไว้ที่ผมเฮ็ดคลิปก่อนหน้านี้นั่นล่ะ มัน ถ้าปลูกในน้ำขังนี่มันสิบ่ค่อยเลื้อยก็น่าสิแม่นความเพิ่นนะครับ เพราะว่า ถ้าน้ำขังนี่มันสิค่อนข้าง มันสิยืดหนีน้ำ ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันสิยืดบ่ให้พวกยอดพวกหยังนั่น ถูกน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าถูกน้ำมันอาจสิเน่าแล้วก็ตายได้ นี่ครับ แต่ว่าถ้าปลูกแบบดิน ที่แบบน้ำบ่ขังนี่ครับ สังเกตเบิ่งเลยครับมาเห็นอยู่นี่ครับ ผมเห็นความแตกต่างเลยจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมมาถ่ายเพิ่นยังสิบ่ทันเลื้อยหลายนะครับ แต่ว่านี่ครับ เลื้อยแบบ ไปนำแบบ ดินนี่หลายนะครับ เริ่มหลายแล้วนี่ครับ ถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้แบบนี้คราวเดียวก็คือสิหนานะครับ แต่ว่า พวก หญ้าอื่นๆก็ขึ้นหลายคือกันนะครับ ก็จั่งพวกนี่ครับพวกอันต้นแถวบ้านผมก็เอิ้นดาวกระจายเนาะ ดาวกระจายนี่ก็ นี่ครับขึ้นเต็มอยู่แต่ว่า หญ้ามันก็เลื้อยเลื้อยดีครับหญ้าก็เลื้อยไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าดาวกระจายพวกนี้เดี๋ยวถึงอายุมันก็สิตายเอง มันเป็นพืชที่ขึ้นมาคราวเดียวมันก็ตายแล้วก็สามารถให้เอาไปให้งัวให้ควายกินได้ ครับแต่ว่าถ้ากินหลายก็บ่ได้ค่อยดีปานใดดาวกระจายถ้ากินหลายมันสิเฮ็ดให้ขี้ไหลนะครับ นี่ครับ เริ่มหนาแล้วครับเริ่มหนาแล้ว นี่ เลื้อยไปจั่งซี้แบบโอ้เข้าท่างามอยู่งามอยู่ งามอยู่ครับแปลงนี้ ดินก็บ่ได้ดินดีเด้ครับปุ๋ยก็บ่ทันได้ใส่อยู่ แต่ว่าหญ้าจั่งใดมันก็ขึ้นง่ายกว่า เกิดง่าย แล้วก็ขยายดีกว่าพวกข้าวนะครับผมว่าหม้องนี้นี่ ดีกว่าปลูกข้าวอยู่ดอกเพราะว่าปลูกข้าวก็บ่ได้ครับ บ่ได้ผลผลิต ขึ้นมาก็ แห้งตายไปคือว่ามัน บางเทื่อก็ปลวกอยู่นี่ครับปลวกก็มีมันก็มากินฮากกินหยังข้าวก็ตายไปซื่อๆบ่ค่อยได้ผลผลิตเลย ผมก็เลยเอามาลองปลูกหญ้าเบิ่ง เพื่อเอาไปให้ควายให้งัวอยู่ใน ห้องเจ้าของนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งนี่ครับเลื้อยดีแฮงครับ นี่ครับ เลื้อยออกไปแบบโอ้ผ่านเลยผ่านเลย บ่ได้มาเบิ่งประมาณ 4-5 มื้อใหญ่เร็วเด้อครับ อาจสิประมาณ 4-5 มื้อแต่เต็มที่ก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่ง ครับ งามงามครับ ก็อีกจักเดือนหนึ่งนี่ผมว่าคือสิงามกว่านี้อีกหลายนะครับ น่าสิแน่นเลยล่ะ อีกเดือนหนึ่ง เพราะว่าปกตินี่เพิ่นว่าหลังจากปลูกนี่ 3 เดือนนะครับ 3 เดือน 3 เดือนก็สามารถตัดตอแรกได้ ก็ลองเบิ่งครับ ก็คือถ้าตามนี่ ถ้าเป็นตามนี่ก็คือสิได้ตัดอยู่ดอกนะครับ แล้วก็คือสิแน่น เพราะว่าเลื้อยดีแฮงครับหม่องนี้ ผ่าน ผ่าน ผ่านครับ โอเคครับผม ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนจากแปลงหญ้า เปลี่ยนจากนาหญ้า เอ้ย นา เป็นอีหยังมื้อนี้ เปลี่ยนจากนาข้าวนะครับ นาข้าวลองเอามาเฮ็ดเป็นนาหญ้า แปลงหญ้าแพงโกล่าเพื่อเอาไปให้งัวให้ควาย ก็คือให้ความสำคัญนะครับ ผมสิให้ความสำคัญกับหญ้านะครับ ถ้าเฮาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนะครับ ก็ต้องเตรียมไว้แน่นะครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เตรียมไว้นี่ครับ หญ้ามันช่วงหน้าฝนนี่มันยากครับ ไปหาเกี่ยวหาหยังในกันแท้ ถ้างัวควายเฮาหลายๆนี่ โอ้ ตาย โซ่ตายเด้ครับ แล้วก็หญ้า เฮาก็ปลูกหญ้าที่มันมีคุณภาพแน่ มีโปรตีนดีแน่ บัดนี้มันก็สิเฮ็ดให้ควายงัวเฮามันใหญ่เร็วนำนะครับ บ่จำเป็นต้องไปพึ่งพวกอาหารสำเร็จรูปนะครับ มันก็ลดต้นทุนเฮาได้หลายนะครับ ถ้าเฮามีหญ้า เพราะว่างัวควายเฮามันเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องเนาะ อาหารหลักก็คือหญ้า พวกหญ้า พวกเฟืองนี่ครับ สามารถให้ได้ บ่จำเป็นต้องไปเสริมอาหารหลายนะครับ โอเคครับผม ก็ฝากไว้เป็นแนวทาง สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ